พมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวลังอยาจาทาสันติทัสตาปรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สังฆัมพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกปังอุปาดายะปัสสันโตปริปฏิกริสามิอีติอีอี
บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องใน วัน ธรรมสวนะคือวันแห่งการฟังธรรมซึ่ง ในวันนี้ ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งเราท่านทั้งหลายในฐานะ ที่เป็นพุทธบริษัท ที่เป็นพุทธศาสนิกชน ต่างทราบกันดีว่าในวันนี้ เป็นวันออกพรรษา จึงได้พากัน มาบำเพ็ญบุญกุศล ด้วยความตั้งใจ ว่า ให้เกิดบุญเกิดกุศล บุญคือความ สุข สุขกายสุขใจ กุศล คือความฉลาด ความรอบรู้ ฉะนั้นเมื่อมีความสุขแล้ว ก็ต้องมีกุศลคือความฉลาดรอบรู้ ควบคู่ไปด้วย เพราะลำพังบุญนั้น คือความสุข มันเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ชั่วครั้งชั่วครู่ ไม่ได้คงทนถาวร แต่ถ้ากุศลคือความรู้ความฉลาดเกิดขึ้น อันนั้นเป็นสิ่งที่ ถาวร และสามารถที่จะนำเราท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากความทุกข์ไปได้ พระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ด้วยสาเหตุหลายประการ สาเหตุหนึ่งก็คือ จากความไม่รู้ จากความกลัว จึงเป็นสิ่งทำให้เกิดศาสนาขึ้นในโลก รวมถึงพระพุทธศาสนาด้วย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ได้รับ การบำรุงบำเรอ อยู่ในความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้ไปเห็นเทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่คนเจ็บคนตาย และนักบวช พระองค์ไม่เคยเห็นคนแก่ ไม่เคยเห็นคนเจ็บ ไม่เคยเห็นคนตาย สิ่งที่เห็นนั้นแลว่าเป็นสภาพ ที่ไม่พึงปรารถนา เป็นสภาพที่น่ากลัว สภาพที่เห็นแล้วเป็นทุกข์ แล้วก็ทราบต่อไปว่า สักวันหนึ่ง สังขารร่างกายของพระองค์ก็จะอยู่ในสภาวะคือแก่ เจ็บทรมาน และในที่สุดก็ต้องตาย สภาพเป็นไปด้วยความทุกข์ แต่ทำไม นักบวช เป็นภาวะที่ ดูว่ามี ทุกข์น้อย พระองค์เกิดความกลัว จึงได้ เสด็จออกเพื่อหาทางพ้นจากความกลัวนั้น อันนี้จึงบอกว่าศาสนาเกิดจากความกลัว แม้จะเอา สิ่ง ดีงามมาปกปิด แต่ว่าภาวะ ความจริงมันก็ต้องปรากฏ เราชาวพุทธทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ภาวะความแก่ความเจ็บความตาย มันต้องมีขึ้นแน่นอน ไม่มีใครหลีกหนีหลีกพ้นไปได้ ดังนั้น การที่เรา สร้างองค์ความรู้สร้างปัญญา เพื่อความรู้ความเข้าใจ โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเป็นแนวปฏิบัติ นี้ย่อมจะเกิดประโยชน์ สามารถที่จะนำพา จิตของเรา ให้พ้นจากภาวะความกลัวไปได้ เพราะความรู้ความเข้าใจ ในวันออกพรรษา โดยเนื้อหาจริงๆแล้ว เป็นเรื่องที่ พระภิกษุสงฆ์ จะต้องจัดต้องทำในหมู่พระภิกษุสงฆ์ ในภาษิตที่ได้ยกขึ้นในเบื้องต้นนั้น ความหมาย คร่าวๆพอเข้าใจ ก็ประมาณว่า ในระยะเวลาเข้าพรรษาสามเดือนที่ผ่านมา พระภิกษุสงฆ์ ได้มาอยู่รวมกัน ได้มีการประพฤติปฏิบัติรวมกัน พระภิกษุสงฆ์นั้นก็มาจากต่างที่ ต่างฐานะต่างครอบครัว การประพฤติปฏิบัติ ก็ย่อมมีความลักลั่นแตกต่างกันไปบ้าง แม้จะมีหลักธรรมวินัย เป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน แต่บางครั้งบางคราว ก็อาจจะมีเรื่อง ขุ่นข้องหมองใจ เรื่องขัดแย้งทางความคิด อะไรต่างๆนานาอาจจะเกิดขึ้นได้ ใช้คำว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ ไปแนะนำไปบอกไปกล่าว บางครั้งก็อาจจะสร้างความขุ่นข้องหมองใจ หรือแม้แต่เป็นครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์บอก ก็อาจจะมีขุ่นข้องหมองใจเกิดขึ้นได้ ในวันออกพรรษาครบสามเดือน เพื่อขจัดความขุ่นข้องหมองใจ การที่อยู่ร่วมกันจึงเปิดโอกาส ในวันนี้ ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปในที่ต่างๆให้มาเคลียร์ใจกันก่อน ว่าการที่เราทั้งหลายตามที่ท่าน ทั้งหลายได้อยู่ร่วมกัน ท่านได้เห็นการประพฤติปฏิบัติทางกาย ทางวาจา อย่างหนึ่งอย่างใด ที่มันไม่ถูกต้อง ที่มันเป็นข้อสงสัย เป็นข้อขัดแย้งอะไร ขอโปรดได้ ว่ากล่าวตักเตือนแนะนำ ในสิ่งเหล่านั้น การว่ากล่าวตักเตือนแนะนำเราจะไม่ถือเป็นโทษโกรธเคืองกัน ให้เปิดใจ เมื่อเห็นข้อบกพร่องยอมรับ เพื่อจะได้แก้ไขปรับปรุง ให้เกิดความเจริญทางด้านจิตใจ และการอยู่ร่วมกันต่อไป ฉะนั้นวันนี้เป็นวันปลอดโทษ จะไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน ประมาณนี้ จากนั้นพระก็จะแยกย้ายกันไป เผยแผ่พระศาสนา ตาม นิคม ต่างๆ สมัยก่อนนั้นพระไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทาง บวชแล้วก็จาริกธุดงค์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะอยู่รวมกันก็เฉพาะช่วง ฤดูฝนคือช่วงเข้าพรรษา ออกพรรษาแล้วก็แยกย้ายจากกันไป เพราะฉะนั้นก่อนที่จะแยกย้ายจากกันไปเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ ก็มาเคลียร์ใจกัน ฉะนั้นในวันออกพรรษานี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันมหาปวารณา คือวันที่เปิดโอกาส ให้ ว่ากล่าวตักเตือนกัน นั่นเอง ทีนี้มาดูประโยชน์ของ วันออกพรรษา ว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์เกิดขึ้น เฉพาะพระสงฆ์องค์เณรเท่านั้นหรือ หรือญาติโยม จักนำไปปฏิบัติ และให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต ของญาติโยมได้ แน่นอนว่าประโยชน์ย่อมเกิดขึ้น กับญาติโยม ในวันออกพรรษานี้ ถ้าหากนำแนวการปฏิบัติ ของพระสงฆ์ไปใช้ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นในส่วนของพระสงฆ์ คือว่า ในพรรษาเนี่ย ไม่อนุญาตให้พระสงฆ์ไปค้างแรมที่อื่น เมื่อออกพรรษาแล้ว พระสงฆ์สามารถไปค้างแรมในที่อื่นได้ อันนี้เป็น ประโยชน์อันที่หนึ่ง ประโยชน์ที่สอง การอยู่จำพรรษาพระสงฆ์ได้ศึกษาเล่าเรียน วิชาความรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีวิชาความรู้ ก็นำหลักธรรมวิชาความรู้นั้น ที่ได้รับในระหว่างพรรษา มาเป็นข้อปฏิบัติสำหรับตน แล้วก็นำวิชาความรู้นี้ไปเผยแผ่ ไปอบรมไปสั่งสอนให้กับประชาชนได้รับรู้รับทราบ การรับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักธรรมวินัย อย่างถูกต้อง ไม่ได้คิด ขึ้นเอง หรือภาษาสมัยใหม่เรียกว่ามโน เรียนอย่างถูกต้องเข้าใจตามหลักแล้วนำไปเผยแผ่บอกกล่าวให้ญาติโยมได้รับรู้รับทราบ ในเรื่องที่จริงเรื่องที่ถูกต้องก็จะเป็นประโยชน์ ถ้าบวชเข้ามาแล้วไม่ศึกษาเล่าเรียนคิดเองเออเอง ความ คิดเห็นตนเกิดขึ้นโดยไม่ เป็นไปตามหลักธรรมวินัย นำสิ่งที่ตนเองรู้ตัวเองตัวเองเข้าใจแล้วนำไปเผยแผ่ ก็ย่อมจะเกิด การปฏิบัติไปคนละทิศคนละทาง นอกลู่นอกทาง ไม่สามารถทำให้พ้นความทุกข์ได้อย่างแท้จริง จึงเห็นว่าคนในยุคปัจจุบัน ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ซ้ำทุกข์ซากทุกข์ในเรื่องเดียวอยู่อย่างนั้น พอทุกข์แล้วก็หาวิธีแก้ทุกข์ อย่างไม่ถูกวิธี ไปบนบานศาลกล่าวบ้าง ไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้บ้าง มันได้ความสุขคือสบายใจชั่วครั้งชั่วครู่แต่ว่าทุกข์นั้น มันไม่หมดไปจากจิตใจจึงปรากฏว่า ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ไม่หมดสักทีหนึ่ง ประโยชน์ในประเด็นที่สามอันนี้เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น กับญาติโยมโดยตรง การอยู่ร่วมกันในครอบครัวในฐานะ พ่อแม่ ลูก หรือปู่ย่าตายายอยู่รวมกันในครอบครัว บางครั้ง อาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ มีเรื่องติดค้างในใจ มีเรื่องสงสัยอยู่ในใจ ไม่ปรับความเข้าใจ ไม่เคลียร์ปัญหาใจกัน ถือแง่งอน ไม่พูดไม่จาบึ้งตึงใส่กัน อยู่อย่างนั้น บางคนถือ ความไม่เข้าใจบึ้งตึง คิดเองเออเอง ถืออยู่ครึ่งค่อนชีวิต หรือถือตลอดชีวิต แล้วก็เห็นหน้ากันก็ไม่สบายใจ ชีวิตมีความสุขหรือไม่ ตอบได้ว่าชีวิตไม่มีความสุข เพราะว่าไม่เข้าใจกัน ถ้าปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย เราใช้วิธีของพระสงฆ์ คือวันหนึ่ง เปิดโอกาสให้ เปิดใจกัน ว่าเอ๊ะทำไม จึงหน้านิ่วคิ้วขมวดหน้าตาบึ้งตึงไม่พูดไม่จา มันมีอะไรขัดข้องหมองใจในตัว ตัวเราหรือ ตัวพ่อหรือตัวแม่หรือ ให้บอก บอกแล้วเราก็จะไม่ โกรธเคืองไม่โต้เถียง ให้บอก ถ้าสิ่งที่บอกมา เห็นว่ามันเป็นความบกพร่องจริงๆ เป็นเป็นความผิดจริงๆเราก็ยอมรับ แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงให้มันถูกต้อง แต่ถ้า บอกมาพูดมาแล้ว มีเหตุผลที่จะอธิบายให้เขาฟังได้ ฝ่ายหนึ่งก็ต้องยอมรับและฟัง เหตุผล จะไม่ โกรธเคืองกันคือให้จบลงด้วยเหตุและผล ไม่ถือโทษโกรธกัน อันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการครองเรือน เราสามารถนำวิธีการ ปวารณานี้ไปใช้ได้ สามีเปิดโอกาสให้ภรรยา ภรรยาเปิดโอกาสให้สามี พ่อแม่เปิดโอกาสให้ลูก ลูกเปิดโอกาสให้พ่อแม่ อย่างนี้เป็นต้น เพื่อความเป็นประโยชน์ เพื่อการพัฒนาตนเอง เพื่อการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นในครอบครัว มีหลายคน เก็บไว้ในใจ เป็นหนองกัดกินใจ ในที่สุดก็ ระเบิด หรือทำให้ครอบครัวแตกแยกไปคนละทิศคนละทาง เพราะว่าไม่พูดจาไม่คุยกัน อันนี้เป็นปัญหาในสังคม ฉะนั้นเปิดโอกาสให้พูด ให้บอกกล่าว ตามอย่างปวารณานี้ก็จะเป็นประโยชน์ อันนี้เป็นประโยชน์ ที่เห็นกันง่ายๆ เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ทั้งภิกษุ ทั้งสามเณร ทั้งญาติโยมชายหญิง พยายามพิจารณาและเปิดโอกาสเคลียร์ปัญหาใจกัน ในวันปวารณา ในเย็นนี้ พระภิกษุ โดยปกติ สิบห้า ค่ำก็จะเป็นการสวดพระปาฏิโมกข์ คือทบทวนข้อปฏิบัติข้อพระวินัย แต่ในวันนี้ เปลี่ยนจากปาฏิโมกข์เป็น ปวารณาแทน คือ ที่อธิบายให้ญาติโยมฟังไปนั่นแหละ แทนพระปาฏิโมกข์ แล้วก็จะออกพรรษากัน ด้วยความสบายใจ แล้วก็นำสิ่งต่างๆ ที่ได้ปฏิบัตินี้ นำไปใช้ สืบต่อไป อันนี้เป็น สาระของวันปวารณา และในวันอาทิตย์ที่ ที่ห้า ไม่กี่วัน หนึ่งสัปดาห์ หลังจากวันนี้ ก็จะมีการทอดกฐิน ทอดกฐินที่วัด เป็นพระบรมพุทธานุญาต เป็นสังฆกรรมอย่างหนึ่งที่พระสงฆ์ จะพึงกระทำ คือการทอดกฐิน เนื่องจากพระในสมัยพุทธกาลเนี่ย ใช้ผ้า ผ้าหายากมาก ผ้าที่ใช้ห่มเนี่ย กว่าจะได้ผ้ามาแต่ละผืนนี่ โอ้โห ต้องไปเก็บไปหา ตามที่เขาทิ้งตามกองขยะบ้าง ผ้าที่ที่เขาห่อศพบ้าง ไปเก็บผืนเล็กผืนน้อยมา แล้วก็มาซักมาย้อมมาเย็บเป็นผ้าผืนใหญ่ แล้วก็นำมาห่ม ในช่วงพรรษาพระที่มารอเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เมืองสาเกตพระภิกษุ ก็ มาไม่ทันมันเข้าพรรษาเสียก่อน พอออกพรรษาปุ๊บก็รีบเดินทาง ลุยน้ำลุยเลน เพราะว่าหนทางมันยังไม่แห้ง พอมาถึงพระพุทธเจ้านี่ มอกซอกมอซอ เลอะเทอะมอมแมม พระเจ้าเห็นแล้วก็โอ้ ก็อนุญาตให้เปลี่ยนผ้าใหม่ได้ ก็เป็นที่มาของผ้า แต่ที่คำว่ากฐินเนี่ยมันเป็นชื่อของไม้สะดึง ไม้สะดึงไม้กลมๆหรืออาจจะสี่เหลี่ยม เอามาขึงเพื่อจะทำการเย็บผ้าให้ได้ อันนั้นเรียกว่าไม้กฐินหรือไม้สะดึง เป็นชื่อมาของกฐิน เมื่อออกพรรษาแล้วพระเจ้าอนุญาตให้แสวงหาผ้าได้ ญาติโยมก็อยากจะได้บุญ โอ้ก็มาถวายผ้าพระ อันนี้เป็นที่มาของกฐิน ฉะนั้นอันนี้ก็ยังอนุรักษ์ไว้ก็มีการทอดกฐิน สาระของกฐินก็คือผ้าผืนเดียวที่นำถวายพระสงฆ์ แต่ทุกวันนี้เรามองข้ามผ้าไปแล้ว ไปมองไอ้ใบแดงๆเขียวๆใบเทาๆที่ปักอยู่ข้างหน้าโยมกัน จนลืมผ้าไปแล้ว ทอดกฐินทีหนึ่ง คนมักจะถามว่าท่านเจ้าคุณทอดกฐินปีนี้ได้เท่าไหร่ อาตมาก็มักจะตอบว่าจะรู้ไปทำไม รู้ถ้าบอกได้จะเพิ่มให้ไหม ถ้าบอกแล้วถวายเพิ่มก็จะบอก อาตมาจะประกาศกฐินทีเดียวจบในวันในวันกฐินและก็วันพระถัดมาหลังจากทอดกฐิน ฉะนั้นจะไม่ไปโฆษณาหรือไปข่มกันว่าฉันได้มากฉันได้น้อย อันนั้นมันเป็นไม่ใช่เรื่องของกฐิน เป็นเรื่องของบริวารกฐินนะเพราะฉะนั้นในวันที่วันที่ห้าก็จะมีการทอดกฐิน ฉะนั้นก็ญาติโยมก็เชิญมาร่วม ในปีนี้ได้รับความศรัทธาจากเอ่ยชื่อเจ้าภาพนั่นหน่อยหนึ่ง แต่มาเอ่ยชื่อเจ้าภาพให้ทุกปีนะ เดี๋ยวโยมเอ๊ะทำไมต้องมาโปรโมท เขาทำดีก็ต้องโปรโมท ที่มาเป็นประธานในการทอดกฐินปีนี้ก็คือมีอยู่ห้าบริษัท บริษัทโอเวอร์ฟู้ดเทคจำกัด บริษัท เอส ดับเบิลยู Food Tech จำกัด ห้างหุ้นส่วนความแม่สะอาด บริษัทยัมมิก เอส ดับเบิลยู Food จำกัด และกลุ่มบริษัท Power Air System จำกัด ห้า บริษัทมาทอดกฐินในปีนี้ มีผู้จองกฐินปี หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ใครจะมาจองกฐินวัดน้ำต้องปี เจ็ดศูนย์ กฐินจึงจะว่าง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะมีกฐินไปถึงปี หกเก้า แต่ถ้าใคร อดรนทนไม่ได้ ไม่มั่นใจตัวเองว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงไหม ก็ไป ถวายกฐินวัดที่เขากฐินตกก็จะได้บุญแรง มีบางคนก็บอกว่าโอ้ยฉันอยากจะทอดกับท่านเจ้าคุณนี่ละบอกได้ แต่อาตมาบอกให้ไปวัดไหนต้องไปวัดนั้นนะ หลายคนก็ยอมอาตมาจึงไปสร้างโบสถ์ให้สำเร็จไป สองหลังแล้ว เพราะโยมกฐินตกเนี่ยก็เอาไปโยมอย่าไปรอเลยไม่รู้เราจะอยู่เราจะตายก็โยมไปทอดที่วัดนี้ เราก็ไปทอดให้ ทำโบสถ์เสร็จไป จะทำการ ผูกวิสุงคามสีมาก็คาดว่าเป็นปีหน้าฉะนั้นปีนี้ใน วันที่ อาทิตย์สุดท้าย ก็จะไปทอดกฐินที่วัดไพจิตรสามัคคีอีกครั้งหนึ่ง วัดไพจิตรสามัคคี อยู่ที่ จังหวัดสระแก้วอำเภอวังสมบูรณ์ ในวันที่ยี่ในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกา ญาติโยมท่านใดอยากไปก็เชิญไปร่วมทอดกฐินกัน เอาละ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ ขอยุติการแสดงธรรมไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีอำนาจบุญบารมีทั้งหลาย ที่พระสงฆ์องค์เณรได้ประพฤติปฏิบัติและบำเพ็ญมาในช่วง พรรษานี้ ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ ภรวะปัจจัยอำนวยอวยชัยท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติปัญญามีดวงจิตสว่างไสว เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน ได้ดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา